สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พาเด็กๆสี่กุมารมาฉีดวัคซีนนะคะ ร้องกันใหญ่เลยค่ะ คงจะกลัวกันค่ะ ไม่ค่อยได้ออกนอกบ้าน พอแม่พาออกนอกบ้านคงจะกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ไม่ได้พาแม่ไม่ได้พาหนูไปทิ้งนะลูกนะ แม่พาหนูมาฉีดวัคซีน ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ คนเก่งของแม่นะ พากันร้องใหญ่เลยค่ะ กลัว กลัวโดนทิ้งเหรอลูก ฮะ พวกหนูกลัวโดนแม่ไปทิ้งเหรอ แม่ทิ้งไม่ทิ้งลูกแม่ไม่ทิ้ง แม่ไม่ทิ้งลูก แม่พาหนูมาหาหมอนะลูกนะ มาหาหมอฉีดวัคซีนเฉยๆลูก ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ ไม่ต้องกลัวนะลูกนะ แค่ได้ยินเสียงร้องแบบนี้แม่ก็ใจ แทบจะสลายแล้วค่ะ สงสาร ไม่ร้องนะลูกนะ คนเก่งของแม่นะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะลูก เดี๋ยวเราไปหาหมอกันนะ เดี๋ยวแม่พาเด็กๆไปหาหมอก่อนนะคะ เด็กๆออกข้างนอกร้องโวยวายค่ะ ตื่นเต้นตกใจ พอแม่เอาเข้าบ้านเงียบกิ๊บ เข้าบ้านเงียบกิ๊บเลยเหรอลูกหืม กลัวเหรอ โอ้กลัวโดนทิ้งเหรอลูก กลัวโดนทิ้ง นี่ค่ะ ตอนที่อยู่ในรถหูร้องมากมาย ร้องตั้งแต่ไปยันยันกลับเลยค่ะ แต่พออยู่ในบ้านปุ๊บเงียบปิ๊บ ดูซิเนี่ย ทั้งน้องๆทั้งพี่ๆมารุมล้อมกันหมดเลย เด็กๆไปฉีดวัคซีนมานะคะ ตะมุตะมี่น้อย พวกหนูฉีดวัคซีนครบสามเข็มแล้วนะลูก พวกหนูจะได้มีภูมิมีความแข็งแรงในตัวนะ ไหนไหนใคร ใครอยากจะไปฉีดอีก เดี๋ยวเดือนหน้าสามกุมารก็ไปฉีดอีกรอบแล้วลูก เดือนหน้าสามกุมารก็ไปฉีดนะ วันนี้เด็กๆมีฉีดสุนัขพิษสุนัขบ้ากับ เอ่อวัคซีนอีกตัวหนึ่งค่ะ ฉีดสองเข็ม ร้องมากมายกลัว กลัวโดนเอาไปทิ้งใช่ไหมลูก กลัวโดนเอาไปทิ้งใช่ไหม ร้องมากมายเลย ตอนร้องน่าสงสารมากค่ะ ตอนร้องอยู่ในตะกร้า อยู่ในรถ ร้องตั้งแต่ไปยันกลับ ยิ่งอยู่ในโรงพยาบาลยิ่งร้องใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ไม่ ยังไม่เคย เขาไม่เคยเจอที่แปลกๆ ปกติเขาจะอยู่แต่ในบ้านใช่ไหมลูก ไหนคนเก่งของแม่ แล้วฉีดวัคซีนมาจะซึมกันไหมเนี่ย ฮะ จะซึมกันไหมลูก หรือว่าเล่นได้เหมือนเดิม เดี๋ยว พาสสี่กุมารกลับมาบ้านแล้วเดี๋ยวแม่กิ่งก็จะเอากำไลทองไปปรึกษาหมอดูก่อนค่ะ แม่กิ่งจะเอากำไลทองไปปรึกษาโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่ง เอาไปปรึกษาโรงพยาบาลเอกชัยดูว่าจะทำหมันน้องได้ยังไง เพราะว่า โรงพยาบาลที่แม่กิ่งเอาเด็กๆไปฉีดวัคซีนเขาไม่ค่อยอยากทำให้ค่ะ เพราะว่ากำไลทองน้องเขาเป็นเอดส์แมว หมอเขาไม่อยากให้จะทำกลัวกำไลทองเครียดและภูมิตก แต่แม่กิ่งจะลองเอาไปปรึกษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งดูนะคะว่า ว่าจะยังไง เพราะว่าเด็กๆเองก็เริ่มโตแล้ว พอเด็กๆเริ่มโตเดี๋ยว กำไลทองไม่ทำหมันเดี๋ยวจะมี ติดกันขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะยุ่ง เนี่ยค่ะ พอกลับมาถึงบ้านพวกหนูก็ได้รับความรักความอบอุ่นจากพี่ๆน้องๆนะลูกนะ เรามีพี่น้องเยอะแยะ พี่น้องกันเยอะแยะเลย ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มา ต้อนรับ และดูสิเนี่ย หาน้องเล็ก น้องเล็ก อยู่ในตะกร้าไม่ยอมออกเลย วันนี้แม่กิ่งต้องไปละอีกหลายที่ค่ะ เดี๋ยวเอากำไลทองไปหาไปปรึกษาหมอเสร็จกลับมาแม่กิ่งเองก็ต้องไปซื้ออาหารให้เด็กๆอีก เพราะว่าอาหารเด็กๆก็หมด ดูค่ะ ความรักความอบอุ่นบ้านเรามีเต็มอิ่มเลยนะ ดูนะ รวมตัวกันใช่ไหมลูก เนี่ยตั้งแต่แม่กิ่งเอาเด็กๆเข้ามารวมตัวกันได้เนี่ยค่ะ บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ มีความรักความอบอุ่นให้กันตลอด อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เพราะว่าก่อนหน้านั้นแม่กำไลทองยังไม่ยอมรับน้องๆก็จะต้องแยก แต่พอเขาเริ่มยอมรับได้แล้วก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ อยู่กันรวมสามรุ่นเลย เดินผ่านแม่กำไลทองต้องค่อยๆย่องใช่ไหมลูก ไม่งั้นเดี๋ยวพวกหนูเข้าบ้านไม่ได้ แหมเมื่อกี้นี่ร้องกันมากมายเลยหึดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย ต่างกับสภาพเมื่อกี้มากมายเลยนะลูก ร้องจนเสียงแหบเสียงแห้ง ไม่มีหยุดเลย แต่พอเข้าบ้านมาก็เป็นสภาพนี้ค่ะ คุณหมอบอกว่าทองมีใช่ย่อยนะเนี่ย ท่าทางจะแสบ เพราะว่าตอนที่คุณหมอจะจับฉีดวัคซีนนะคะ ทองมีเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่นิ่งเหมือนเหมือนคนอื่นๆ ทองมีจะเป็นสาวน้อยที่แสบซน น้องจะมีความซุกซนในตัวค่ะ อย่าแกล้งน้องสิลูก พี่ทองแท้ ทองแท้อย่าทำน้องลูก อืม ดูค่ะ แต่งตัวพี่ทองเอก ดูพี่น้องเขา เอ๊ะจะแหย่พี่เหรอลูก แหย่พี่ทองเอกใช่ไหม คุณหมอก็มีแนะนำค่ะว่าอยากให้ฉีดเอ่อ วัคซีนของลูคีเมียให้เด็กๆ แม่กิ่งก็เลยว่าเออ แต่ก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงอยู่ค่ะ ตัวหนึ่งตกเก้าร้อย มันจะมีค่าลูคีเมียกับค่าตรวจ วัคซีนกับค่าตรวจค่ะ ถ้าสี่ตัวก็ต้อง เกือบเกือบสี่พันนะคะ แม่กิ่งก็เลยก็เลยเอาไว้ก่อน แต่ว่าก็เดี๋ยวแม่กิ่งจะดูอีกทีว่า จะพร้อม ให้เด็กๆฉีดเมื่อไหร่ สองคนนี้สนุกกันใหญ่ค่ะเล่นในตะกร้า เล่นในกระต้าสนุกกันใหญ่เลย เอาเอาผ้าแม่ไปทำไมลูก เอาผ้าออกไปทำไม คาบผ้าออกไปค่ะ ทองก้อน ไม่เอาลูกทองก้อนเอาผ้าออกมา เอาผ้าออกมาลูกเอาผ้าออกมา งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ดูทองก้อน คาบผ้าออกไป